ครับวันนี้ครูพี่หน่องนะครับ PHASA ON AIR นะครับ จะพาไปปั่นจักรยานชมวิวนะครับ ว่า บริเวณรอบๆ แถวบริเวณบ้านพักจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามไปดูกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันจักรยานภาษาเวียดนามว่าอะไรนะ xe đạp นะครับ จักรยานก็คือ xe đạp อ่าถ้าปั่นจักรยานก็คือ đạp xe đạp นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ สนามฟุตบอลก็คือ sân đá banh หรือ sân bóng đá นะครับ นี่ด้านนี้นะครับ สนามฟุตบอล sân bóng đá sân đá banh นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น สถานีรถไฟนะครับกำลังจะผ่านสถานีรถไฟ สถานีรถไฟบ้านเกาะนะครับ สถานีรถไฟภาษาเวียดนามก็คือ nhà ga บ้านเกาะนะครับ nhà ga ก็คือสถานีรถไฟนะครับ บ้านเกาะก็คือชื่อนะครับ อ่ามีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยตรงนี้มอเตอร์ไซค์ก็คือ xe máy นะครับ xe máy คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ รถยนต์จะเป็น xe hơi หรือว่า xe ô tô นะครับ ทางรถไฟนะครับทางรถไฟ ตรงโน้นนะครับจะเรียกว่า đường sắt นะครับ đường sắt ก็คือทางรถไฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงสวนตรงนี้คือกงเวียนนะครับกงเวียน อ่ะเสาไฟนะครับเสาไฟก็คือโกดเดี่ยนนะครับ อ่าสายไฟนะครับสายไฟก็คือใยเดี่ยนนะครับ ข้างถนนนะครับข้างถนนก็คือเบนเดืองนะครับ อ่าตรงไปตรงไป นะครับตรงไปคือดีถังนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายจะเป็น แหร่จ้ายนะครับส่วนเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาจะเป็นแหร่ฝายนะครับ อันนี้ก็จะมีคำศัพท์สอดแทรกมานะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ อ่ากลับรถนะครับกลับรถตรงนี้เขาเรียกว่า ไกวเดาแซหรือว่าไกวแซนะครับแต่ส่วนมากจะใช้คำว่าไกวเดาแซนะครับก็คือกลับรถนั่นเองนะครับ อ่าเราจะเป็นป้ายห้ามนะครับ bảng cấm นะครับ Bảng cấm เห็นยี่สิบเอ็ดตันใช่ไหมครับยี่สิบเอ็ดตันก็คือห้ามรถที่น้ำหนักเกินยี่สิบเอ็ดตันก็คือ cấm xe hai mười mốt tấn นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางเข้าสู่ หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านก็คือหลางนะครับ อ่าทางซ้ายมือจะเห็นถังขยะนะครับ ถังขยะก็คือถุงรัก อ่าถุงรักคือถังขยะนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับนะก่อนเลี้ยวซ้ายจะเห็นว่ามันจะมีสามแยกนะครับสามแยกก็คือ หงาบานะครับแหร่จ้ายคือเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่าเราก็จะเห็นคลองน้ำนะครับ คลองน้ำภาษาเวียดนามจะเรียกว่ากอนเกนนะครับกอนเกนก็คือ คลองน้ำนะครับ ถนนอ่าถนนที่เราปั่นจักรยานอยู่นี่ก็คือเดืองนะครับ น้ำนะครับน้ำนี่ก็จะเรียกว่าเนื้อกนะครับ อ่าเรามาดูกันสีคลองน้ำมีอะไรนะครับ มีปลาไหม น้ำก็คือเนื้อกนะครับ น้ำไหลนะครับน้ำไหลก็คือเนื้อกใจนะครับเนื้อกใจก็คือน้ำไหลนะครับ มีปลานะครับกอกานะครับ มีกุ้งกอโตมนะครับปลาก็คือกา กุ้งก็คือโตมถ้าปูนะครับปูก็คือกัวนะครับ ถ้ากอกอก็คือมีนะครับ อ่าจะเห็นครูพี่หน่องใส่หมวกนิรภัยนะครับหรือว่าหมวกกันน็อกนะครับซึ่งหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกจะเรียกว่า หมู บ่าวเหียมหรือว่า น้อนบ่าวเหียมนะครับ สีแดง เมาดอนะครับ สีดำ เมาแดนนะครับแล้วก็สีขาว เมาจังนะครับ เหมือนเสื้อที่ใส่ก็คืออ้าวนะครับหมักอ้าวใส่เสื้อนะครับสีเหลืองคือเมาวาง ใส่เสื้อสีเหลืองก็คือหมักอ้าวเมาวางนะครับ ทางต่อนะครับ ปั่นจักรยานต่อนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเลิกงาน เพราะฉะนั้นจะเห็นรถเยอะนะครับ รถเยอะ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ ก็คือแซไม แล้วก็ รถยนต์ก็คือแซเฮยนะครับ อ่าด้านโน้นจะเห็นต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าวก็คือ เกยเหยื่อนะครับ เกยเหยื่อก็คือต้นมะพร้าวนะครับ อ่า ยกยอ อ่าดูยกยอนะครับ เรามาดูยกยอนะครับ ภาษาอีสานจะเรียกว่ายกสะดุ้งนะครับ ก็คือตกปลานะครับ
หนึ่ง
แมว
อ่าลงไปอีกรอบหนึ่ง
ลงอีกรอบลงอีกรอบนะครับ
คุณพี่ได้ปลาอะไรบ้างอยู่ในนี้ อันนี้คือปลาอะไรครับ ปลากระดีปลาจิเดิดมาใหญ่ ปลาจิเดิด มามามาตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่ โมงครับ
ฮะ
สี่โมงเช้า
กี่โมงเช้า ตั้งแต่แน่นี่
ผมอยู่แถวนี้ครับ
เอานี่นี่นี่เราเนี่ย
ผมทำงานตรงนี้
ก็สั่งมาว่าเนี่ยบ่
ครับ
น้ำเยอะอยู่นะ
อืม โอ้มายก
อุ้ยปลาตรงนู้นเยอะพี่
มายกไหวไหมมายกไหวไหมคุณพี่
เพิ่งมาวันนี้ครับเพราะว่าหยุดงาน
เอาวันนี้มาแลกบ่
ครับ
อืม อันอันยกยอนี่เราซื้อมาหรือทำเอง
ซื้อยอแต่ว่าหาเราหาเอง
เราหาขายเองเนาะ ยกยอ มีปลาที่เดินแบบนี้
ปลากี้เดิดนี่คือปลาปลากระดีเนาะ
อยากเห็นไหมอยากเห็นหน้าตามันเป็นยังไง one two go
นี่มีกี่ตัวกี่ตัวดูซิดูซิ
ว่างเปล่าอ๋อมาลุ้นกัน
อุ้ย รออีกรอบ
วิถีชีวิตครับชีวิตต้อง
อีกรอบหนึ่งนะครับว่าพี่เขาจะได้ไหมนะครับ นี่เรามาดูที่ตกได้นะครับ จะมีปลา ปลากระดี อ่าปลากระดี อ่าดูซิดูซิ อันนี้คลองน้ำหน้าน้ำหน้าฝนนะมีน้ำมีปลานะครับ ยก นี่ได้แล้วหนึ่งตัว ก็หมดก้อนกานะครับมีปลาหนึ่งตัวนะครับ นี่ได้ปลาหนึ่งตัว ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะได้อีกกี่ตัว
ระยะมันแบบนะ รอลุ้นรอลุ้น
ต้องต้องต้องไปถ่ายในถัง
อันนี้ก็ซื้อหวยอันไหนมันลุ้นยากกว่ากัน
ถามคน โอ้พี่แตน พี่แตนมาหลุนย้ำไหน
พี่ตรงโน้นอ่ะผมเห็นปลามันเยอะตรงโน้นน่ะ ลองลองดูตรงโน้นน่ะผมเห็นมัน เยอะเลย
ไปดูน้องอื่นไหม
นี่รอดูพี่เขาก่อน น่าจะมีเยอะผมเห็นมันเยอะอยู่ตรงเนี้ย
ตึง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  ตึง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 กระจกหกบ้างกระจกหกมอง ยกยอ คำว่ายกยอ เป็นคำว่าตรงกลางไม่ตรงกลาง เวียดนามก็หมายถึง การยก
อ่าเหมือนเสื้อที่พี่เขาใส่นะครับก็คืออาว เมาแซงนะครับหรือว่าอาวเมาซันนะครับก็คือเสื้อสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ
เหมือนกัน
อ่า
ประมาณว่า ยอคอบ้าง แค่
แช่ไว้ประมาณนาทีนึงนะครับ
ปวดโอ้
แล้วก็จะยกขึ้นรอบนี้น่าจะได้หลายตัว ดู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 สินั่นได้แล้วหนึ่ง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 
ปลาจีเดิดหนึ่งตัว ปลาจีเดิดว่าว่ามันจะหลุดปลาจีเดิด นั่นแม่แม่ ปลาจีเดิดไปเฮ็ดปลาลา ปลาจีเดิดก็หมายถึงปลากระดี
ปลาปลากระดีนะครับ
ปลากระดีนะปลาลาแค่เนาะแต่ว่าแม่มาเอา
ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ
ไอ้เบิ้งดูพอได้เบิ้งดูเบิ้งใกล้ๆแซมเบิ้งในเด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา
ปลาร้าปลากระเดิดเพชรปลาร้า
มันบอกแม่ ปลาจีเดิดนะครับคุณแม่คุณบอกว่าปลาจีเดิดหรือว่าปลากระดี่เฮ็ดปลาลา
นี่ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ
ได้ไหม
ร็อก
ระริก
อาหารเย็นมื้อนี้นะครับ
ระริกระรี
อาหารเย็นมื้อนี้ก็คือ
ปลาลีปลาลีปลาลีนะครับ
ปิ้งปลา
อย่าดราม่า
กระเดิด
นี่คืออาชีพอาชีพนี้ ต้องทำอาหารกินเป็นเรื่องธรรมดาวันนี้
อาหารเย็นก็คือ
ให้อาหารเย็นแล้ว คุณแม่ไปทำ
Thức ăn tối นะครับ thức ăn tối bữa ăn tối นะครับ อาหารมื้อเย็น
ศรีสะเกษน้ำหอมผู้บางพระราชเหรอ สาวศรีสะเกษ
นี่วันนี้ที่ได้พี่เขาตก ยกยอได้วันนี้นะครับ ปลานะครับ มีปลากระดีนะครับ ปลาตัวใหญ่ก็มีนะปลาสลิดก็มีนะครับ เอ๊ะปลากระดีนี่มันเป็นลูกปลาสลิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยเยอะเลย นะฮะ เยอะนะครับเห็นบอกว่ามาตกตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับ เยอะเยอะเยอะนะครับ โอ้ สวยมากนะครับ นี่คือบ้านตลาดนะครับ ไปต่อไปต่อ อาจจะเห็นรถเปิดไฟนะครับ เบิดแดนนะครับ เบิดแดนก็คือเปิดไฟนะครับ ถ้าปิดไฟก็คือตัดแดนนะครับ อ่าเราจะมาดูทุ่งดอกบัวนะครับ โฮแซนโฮแซนนะครับ ขวามือมีดอกบัวบัวหลวงนะครับ โอ้โหสวยงามนะครับ บองฮวาแซนก็คือดอกบัวหลวงนะครับ บองฮวาแซน นี่สวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะครับ บองฮวาแซน เหมาจัง ดอกบัวหลวงสีขาวนะครับ สวยงามนะครับ อ่าตรงนี้เราจะเห็นต้นกล้วยด้วยนะครับ ซึ่งต้นกล้วยก็คือไก่จ้วยนะครับกล้วยก็คือจ้วยนะครับ อ่ากล้วยสีเขียวยังไม่สุกก็คือจ้วยซันนะครับ ถ้ากล้วยสุกก็คือจ้วยจิ้นนะครับ อ่าส่วนหัวปลีหัวปลีก็คือบับจ้วยนะครับหัวปลีบับจ้วย อ่าต้นกล้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของชาวบ้านนะครับกัวเหงยเยินก็คือของชาวบ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับกันละครับ จะกลับกันแล้วนะครับ อ่ามีไก่ด้วยนะครับไก่ไก่ไก่ก้อนกานะครับก้อนกาก็คือไก่นะครับ อ่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ปั่นจักรยาน เหนื่อย ภาษาเวียดนามก็คือเม็ดนะครับ เม็ดกว่าก็คือเหนื่อยจังเลยนะครับ อ่ามีร้านสเต็กกระทะร้อนด้วยนะครับหญ่าห่างนะครับ อันนี้หญ่าห่างก็คือร้านอาหารนะครับ บ้างครับวันนี้นะครับก็มาชมรอบๆบริเวณนะครับพร้อมกับ ฝึกพูดภาษาเวียดนามกับครูพี่หน่องนะครับ อ่าเราจะเห็นด้านนี้นะครับก็คือสถานีรถไฟนะครับสถานีรถไฟภาษาเวียดนามก็คือญากานะครับบ้านเกาะก็คือชื่อของสถานีรถไฟนะครับ อ่าเต็มๆก็คือญากาบ้านเกาะนะครับส่วนทางรถไฟก็คือเดืองซัดนะครับ สำหรับภาษาเวียดนามก็ไม่ยากนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมติดตาม ทางช่อง ภาษา on Air by ครูพี่หน่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ จักรยานนะครับ ด้านนี้จะเป็นสนามฟุตบอลนะครับสนามฟุตบอลคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ